การทรยศของยูดาส ยอห์นบทที่ สิบแปด ข้อ หนึ่งถึงห้า พระเยซูทรงสอนคนมากมาย รักษาพวกเขา และสั่งสอนพระกิตติคุณ ว่ากันว่าไม่เพียงแต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ทั่วอิสราเอลเท่านั้น แต่ยังมาจากประเทศอื่นๆ มาเฝ้าพระเยซูด้วย อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่มาหาพระเยซูและติดตามพระองค์กลายเป็นสาวกของพระองค์ เฉพาะผู้ที่พระเยซูทรงเรียกเท่านั้น ที่มาเป็นสาวกของพระองค์ ถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ คุณจะเห็นว่าเหล่าสาวกของพระเยซูจะพูดว่า ฉันคืออัครสาวกของพระเยซู เมื่อพวกเขาเขียนจดหมายถึงคริสตจักรต่างๆ นั่นเป็นความภาคภูมิใจที่พวกเขาได้เป็นสาวกของพระเยซู แต่ก็มีช่วงเวลาที่น่าอายอยู่บ้าง แม้กระทั่งกับเหล่าสาวกเหล่านั้น พระเยซูทรงบอกเหล่าสาวกของพระองค์ว่า พระองค์จะทรงถูกตรึง ทนทุกข์ ถูกฆ่า และฟื้นคืนพระชน แต่เหล่าสาวกไม่ฟังพระองค์ เมื่อถึงเวลาไม่มีสาวกคนใดอยู่เคียงข้างพระเยซู เรื่องราวที่สะเทือนใจที่สุดในหมู่พวกเขาคือ เรื่องราวเกี่ยวกับยูดาสอิสคาริโอต ยูดาสดูเหมือนจะเป็นที่โปรดปรานของพระเยซู ขณะที่เหล่าสาวกที่พระเยซูเรียกตามพระองค์ไป และอาศัยอยู่กับเขา ยูดาสดูแลทุกอย่างรวมทั้งเงินด้วย พระเยซูได้มอบเงินให้กับสาวกที่น่าเชื่อถือที่สุด แต่ยูดาสทรยศพระเยซู พระธรรมยอห์นบทที่ สิบแปด บอกเราว่า เมื่อกองทัพ ปุโรหิต และพวกฟาริสีมาจับกุมพระเยซู และยูดาสมอบพระเยซูไว้ให้พวกเขา ยูดาสอิสคาริโอตเป็นพวกเดียวกับมหาปุโรหิตและเหล่าทหาร สาวกคนอื่นทรยศพระเยซูด้วย พวกเขาทั้งหมดวิ่งหนีไป ในลานบ้านของมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ เปโตรถึงกับปฏิเสธว่า เขาไม่รู้จักพระเยซูหลายครั้ง อย่างไรก็ตาม หลังจากที่พระเยซูทรงฟื้นจากความตาย พระองค์เสด็จไปหาสาวกของพระองค์ เหล่าสาวกมาพบพระเยซู และยืนเคียงข้างพระองค์อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ไม่มีการเอ่ยถึงยูดาสอิสคาริโอตในเรื่องนี้ ในส่วนอื่นๆของพระคัมภีร์บอกเราว่า ยูดาสลงเอยด้วยชีวิตของตนเอง หลังจากมอบพระเยซูให้ ไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับยูดาสในพระคัมภีร์อีกต่อไป น่าเศร้าที่เรื่องราวของยูดาสจบลงเช่นนั้น เขาไม่สามารถยืนข้างพระเยซูได้อีก แต่ยืนอยู่อีกด้านหนึ่งจากพระองค์ สาวกของพระเยซูทำผิดและล้มลง แต่พวกเขาพบว่าพระเยซูทรงให้อภัยพวกเขา และพวกเขารักเราจนถึงที่สุด และพวกเขาสามารถยืนเคียงข้างพระเยซูได้อีกครั้ง เราอาจล้มลงและท้อแท้ได้เช่นกัน แต่เราต้องจำไว้เสมอว่า พระเยซูไม่เคยละทิ้งเรา และพระองค์ยืนเคียงข้างเราเสมอ